ลืม
แมตช์ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า ประเภทคู่มือเบาสอง สนามแปด คุณครูคุณต้าจากทีมอย่าลองดีไม่อยากลองก็มาดิ พบกับคุณปูเป้คุณกันตังจากทีมเดอะเพลย์กราวด์ลงทำการแข่งขันในสนามที่แปด กรรมการผู้ตัดสินคุณเซฟครับ แมตช์ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า ประเภทคู่มือเบาสอง สนามแปด คุณครูคุณต้าจากทีมอย่าลองดี พบกับคุณปูเป้คุณกันตังจากทีมเดอะเพลย์กราวด์ลงทำการแข่งขันในสนามที่แปด กรรมการผู้ตัดสินคุณเซฟครับ
ทำงานเกษียณอายุ คือผมจะไม่ออกจากบ้านแล้วแต่ก็ไม่ออก เริ่มขี้เกียจส่งของขี้เกียจอะไรแล้ว
อ๋อ ก็อยู่บ้าน
รอเงิน คุณคุณอิงห้าร้อยผมก็เกษียณอายุแล้ว เริ่มจะไม่เป็นมิตรกับเราแล้ว โอ้โหแขนยกไม่ขึ้น
หอบ
โคตรเจ็บเลยอะ จะไปฉีดสเตียรอยด์เขาก็ขู่
ดีบ้าง
ไม่ไหวเลยจริง
เยี่ยม
ตอนแรกว่าจะไปฉีดสเตียรอยด์แต่เขาขู่ไว้เยอะว่าสเตียรอยด์จะทำให้กล้ามเนื้อเสื่อม ไม่ลงไม่ลงมาปีนึงแล้วเนี่ยไม่ลงไม่ไหว
ถือว่า
ตั้งแต่ไปเล่นกับคุณเมธมาก็ เหมือนฝืนสังขารอ่ะฝืนตัวเองมากไปกล้ามเนื้อก็เลย ไม่พักนั่นแหละพักเดี๋ยวต้องไป
พอเจ็บแล้วพักเยอะ
คือตอนนี้ที่ยกได้ที่ยกได้แค่นี้
นิดเดียวเอาไหม
ยกกว่านี้ก็คือคือสุดปวดแบบมาอย่างนี้ ปวดปวดที่ต้องนอนข้างเดียวอ่ะ ตอนคืนนี่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ มันจะเจ็บตอนคืนแล้วตอนกลางวันก็ ที่ขวาก็ไม่ได้ อ๋อเอสใช่ไหม เอสเอสลบใช่ไหม ต้องต่อ ผมก็ต้อง โยนะ
เอาหน่อย
สู้หน่อย
อืม
เออ
เล่นไว นั่น ของต้องหัดนะลูกเนี้ย สาวฮอตประจำทีมมาเป็นไร ลงเลย ทีละสองมือสาม แข็งแรง แข็งแรง
เออ
โหดใส่พี่โหดใส่พี่
เอาเลยเต็มที่
โหดใส่พี่
พี่โจก็ไม่เว้น
แมตช์เก็บตกแมตช์ที่ สองร้อยเก้าสิบ ประเภทคู่มือเอสลบสนามเจ็ด
พี่โจทุบเด็กบาป
คุณวงกลมคุณครูจากทีมเดอะเพลย์กราวด์พบกับคุณคิดคุณโอเว่นจากทีมเจอแน่แบดมินตัน
พี่เบสจะเอาเก้าอี้สนามมาแล้ว
ลงทำการแข่งขันในสนามที่เจ็ด
จะเอาเก้าอี้สนามมาดีกว่า
กรรมการผู้ตัดสินคุณต่อครับ
เราคิดว่ามีที่นั่ง
แมตช์เก็บตกแมตช์ที่ สองร้อยเก้าสิบประเภทคู่มือเอสลบสนามเจ็ดคุณวงกลมคุณครูจากทีมเดอะเพลย์กราวด์พบกับคุณคิดคุณโอเว่นจากทีมเจอแน่แบดมินตัน
มี วัน เปาเปาไหนแน่มา
ลงทำการแข่งขันในสนามที่เจ็ดกรรมการผู้ตัดสินคุณต่อครับ
อี
เล่นชัวร์ชัวร์
ตามมาแล้วนะ
ช้าช้าชัวร์
ตามตามตาม
นี่สวยเฟิร์ส
เยี่ยม
เปาเปลี่ยนไปเยอะนะพี่ว่าสำหรับพี่นะสมัยก่อนพี่แบบ
ไม่เป็นไร เดี๋ยว
ตึงตัวตึง
ขอบคุณพี่ด้วยขอบคุณพี่ด้วย
ตอนนี้มันยิ้มแย้มแจ่มใสคนละคน อืม
แมตช์ที่ สามร้อยหกสิบ ประเภทคู่มือเบาสองสนามหนึ่ง
แต่เห็นแซวเซลอะไรมันน้อยหมดนะ
คุณต่อครูกระพริบจากทีมตีที่มือเจ็บที่คอพบกับคุณอ๋องคุณกี้จากทีมไว้พบกันใหม่ลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่ง
คิดอย่างเดียวโค้ชไม่เป็น
กรรมการผู้ตัดสินคุณต้นครับ
เข้าไปโค้ดดิ
แมตช์ที่ สามร้อยหกสิบ ประเภทคู่มือเบาสองสนามหนึ่งคุณต่อครูกระพริบจากทีมตีที่มือเจ็บที่คอพบกับคุณอ๋องคุณกี้จากทีมไว้พบกันใหม่ลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่ง
ทานไม่ได้
พี่จะบอกนะปีหน้าฉันอยู่แอนโทไปแล้วเราซื้อคนติดไปแล้วเขาไปลงหนึ่งสปอนเซอร์อีเบสเชื่อเลย
กรรมการผู้ตัดสินคุณต้นครับ
ชัวร์นะห่างๆ จะได้เข้าเป็นที่หนึ่ง
พวกเสือพี่ก็เหมือนกัน
เอา ได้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 
จริงๆ
ระวัง โอ้ย
ห่างชัวร์
ห่างไว้
กลับบ้าน
เฮ้ยเป้าไป มันที่มันโชย มันไม่ตายไงเพราะมันยังโชยอยู่ เอา
นิดเดียว ไม่เอาไม่ไม่ไม่ ชัวร์ชัวร์ชัวร์ลูกช้า
เอาไหม
แมตช์ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด ประเภทคู่มือเบาสอง สนามสอง
ๆนิดเดียว
คุณสุวัฒน์คุณภูมิพัฒน์จากหวานเจี๊ยบแบดมินตันพบกับคุณนัทคุณซันจากทีมเจอแน่แบดมินตัน
เอาชัวร์ชัวร์
ลงทำการแข่งขันในสนามที่สอง กรรมการผู้ตัดสินคุณหมีภูครับ แมตช์ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ดประเภทคู่มือเบาสอง
เอาชัวร์ห่างๆลูก
สนามสอง
เฟิร์สเอายกพร้อม
คุณวสุวัฒน์คุณภูมิพัฒน์จากหวานเจี๊ยบแบดมินตัน พบกับคุณนัทคุณซันจากทีมเจอแน่แบดมินตัน
เฟิร์สครับ เห็นฝั่งนู้นไหม
ลงทำการแข่งขันในสนามที่สอง กรรมการผู้ตัดสินคุณหมีภูครับ
เอาวางได้วาง
อย่ารีบสิ
ไม่รีบ
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ชัวร์
อย่ารีบเปาอย่ารีบ
ๆไม่ต้องใจร้อน
ตวัดไวเกินไปอ่ะ ช้าๆเอาชัวร์ๆก่อน
ให้พี่โจวิ่ง
ห่างไว้ห่างไว้
ให้พี่โจขยับตัวเยอะๆก็ได้แล้ว
พาพี่โจทัวร์หน่อย
เอาคืนนะ
ได้ได้ได้
เออสวย สวย
เออนี่แหละ
สวย
ไม่รีบลูกช้าๆเสิร์ฟดีๆ สูง
เอาไหมเอาไหม
แมตช์ที่ สามร้อยหกสิบสอง ประเภทคู่มือเบาสอง สนามเก้า คุณอินจิคุณโดโดจากหวานเจี๊ยบแบดมินตัน พบกับคุณโชติวิทย์คุณกิติพัฒน์จากทีมโคยาม่า ลงทำการแข่งขันในสนามที่เก้า กรรมการผู้ตัดสินคุณคอมครับ แมตช์ที่ สามร้อยหกสิบสอง ประเภทคู่มือเบาสอง สนามเก้า คุณอินจิคุณโดโดจากหวานเจี๊ยบแบดมินตัน พบกับคุณโชติวิทย์คุณกิติวัฒน์จากทีมโคยาม่า ลงทำการแข่งขันในสนามที่เก้า
เอออย่างนั้นแหละเออ
โอ้
กรรมการผู้ตัดสินคุณ
อย่างนั้น
ยนิดเดียว
คอมครับ
นิดเดียว
ไม่เป็นไรเอาไหม
โยกแบบนั่นแหละโยกแบบนั่นแหละ
นิดเดียวนิดเดียว
เยี่ยม
ระวังลูก
ระวังนะ
ท่านนั่นแหละถูกแล้วแต่ว่าอย่าดู มา
อืมนิดเดียว
ถอยอย่าอย่าถอยหมดดิลูก เสิร์ฟสั้นนั่นแหละถูกแล้วแต่อย่าดู
เยี่ยม
ได้ได้
ได้ลูกได้ห่างไหม อืม
โอ้เพียงอีกอะ โอ้สองลูกเลย
ได้ได้ได้
เออสวย อัดอีกเออ กด
ว้าว
เออ เขาเหนียวนะเหนียวกว่าพี่โจเหนียวกว่าพี่โจอีก
เหนียวเหนียวเหนียว ระวังระวัง
เฟิร์สระวัง
ดีแล้วระวังด้วยลูก
ไปแยก
โอ้ย
อืมนิดเดียว เอาใหม่เอาใหม่ระวังด้วย
เล่นง่ายๆอย่างนี้แหละ
แมตช์ที่ สามร้อยหกสิบสาม ประเภทคู่มือเบาสองในสนามที่ สิบเอ็ด คุณหนานคุณหนึ่งจากทีมแจ็คพบกับคุณหญิงคุณแจ้จากทีมบ้านทองหยดลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบเอ็ด กรรมการผู้ตัดสินคุณน็อตครับ แมตช์ที่ สามร้อยหกสิบสาม ประเภทคู่มือเบาสองสนามสิบเอ็ด
ได้ได้ระวัง
คุณหนานคุณหนึ่งจากทีมแจ็คพบกับคุณหญิงคุณแจ้จากทีมบ้านทองหยด
เอาเอาเอา
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบเอ็ด กรรมการผู้ตัดสินคุณน็อตครับ
เฮ้ย นิดเดียวเอาใหม่เอาใหม่
โยกสิ
ใจเย็นๆดิ
ไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบ ช้าๆ
แต้มเรานำอยู่ใช่ไหมแม่ ใกล้เคียงกัน
เท่ากันแล้วค่ะ
อ๋อ
เจ็ดเท่าไหม สู้ๆได้ได้
ไม่รีบไม่รีบ ระวังนะยก
แมตช์ที่ สามร้อยหกสิบสี่ ประเภทคู่มือเบาสองในสนามที่ สิบสอง
ได้ได้เฟิร์สระวัง
ลงลงลงโอ้สวยมาก
ว้า ว สวยสวยระวังด้วยนะ
เฟิร์สพร้อมลูก ห่างๆไว้
ยกไม้ไว้อย่างนั้นแหละ นั่นแหละ
ได้ได้เอาห่าง
เออนั่นแหละ ระวัง
เบาได้
เออ
โดนโดนอย่างนี้โดน
โอ้ย เอาไป
ถึงนู่น
คงอยู่หน้า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ออก
ไปลูก ยาวเลย
แมตช์เก็บตกแมตช์ที่
ห่าง
สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเภทคู่มือ S ลบสนาม สิบสอง คุณวีนคุณกายจากทีมซอแอนด์เฟนชิพพบกับคุณแดนคุณเทินจากทีมคีสปอร์ตคลับ
ๆได้ได้ได้เอา วาง รถ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบสอง กรรมการผู้ตัดสินคุณลีโอครับ แมตช์ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเภทคู่มือ S ลบสนามสิบสอง
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่ทนเอา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คุณวีนคุณกาย
ทนเอา